ก็เป็น route นี้ครั้งแรกด้วยที่แบบมาแถวราม จริงๆว่าจะวิ่งเขตเจ็ดเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าจบที่ หกสิบเจ็ด นาที
ลืมลืมกดนาฬิกาตอนออกตัว มากดตอนอยู่หลังราม Pacer เราสามคนยัง ยังร้อนอยู่ครับยังร้อนอยู่ มาทันแล้วโอ้โห พี่ตีบอกวิ่งทำไมร้อนขนาดนี้ กลับตัวก็ไม่ได้จะไปออกไปไม่ถึง ตอนนี้เรามาถึงหน้าราชมังแล้วนะครับ เข้ามาแล้วครับ กิโลสุดท้ายแล้ว สัญญาเป็นสัญญาตอนเวลารอรับได้เลย
สุดยอด
สวัสดีครับเด็กช่อง HugRun ครับวันนี้มาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ เดี๋ยวจะไปบีบการเป็น Pacer นะครับวันนี้มาเป็น Pacer สองชั่วโมงครับ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ถ่ายรูปก็ ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่สนามราชมังคลากีฬาสถานเช้าวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับอยู่หน้า บล็อกสตาร์ทกำลังบีบ Pacer Pacer บีบบีบงานกันอยู่ว่าอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่สิบแปด เป็นงาน Pocari Sweat Run นะครับสองพันยี่สิบหก Pacer ก็เป็นทีมงาน Seuxphen นะครับมีตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าไล่ลงไปเรื่อยๆทีละสิบนาทีเนาะ ครับแล้วก็มี
ไม่ไม่สิบห้า
อ๋อทุกสิบห้านาทีครับ half ทุกสิบห้า
สิบ เค สิบนาที
อ๋อ สิบ เค สิบนาที เดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศตั้งแต่ปล่อยตัวแล้วก็ระหว่าง race ถ้ามันไม่มืดมากก็ ก็จะถ่ายนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าทำหน้าที่ไปด้วยแล้วก็ ตอนจบอาจจะถ่ายเยอะหน่อยเผื่อมีสัมภาษณ์เพื่อนๆนักวิ่งครับ
ก็นอกนั้นก็คืออยู่อยู่บล็อกบล็อกหน้ารอปล่อยตัวพร้อมกันค่ะแต่ว่าไม่ไม่ต้องต้องไม่ไปเกินสองชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าให้อยู่ด้านหลังค่ะก็ประมาณนี้ค่ะมีใครมีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะ ไม่ไหวปล่อยโป่งไม่ได้นะคะ ใครไม่ไหวปล่อยโป่ง
ไม่มีโป่งครับไม่มีโป่งครับหักธงเลย
แล้วก็ มันจะมีจุดที่มืดที่แก้วแจ้งเมื่อวานนะคะมันจะมีจุดมืดแล้วก็จะมีจุดที่เป็นลูกระนาดยังไงฝากช่วยบอกนักวิ่งด้วยค่ะเวลาวิ่ง
ซ้อมไม่ถึงมาเป็นภาระของนักวิ่งหลายคนมาเป็นภาระของผู้ sweeper เราเราเราไม่ทำแบบนั้น เราไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
โค้ชจัดให้มา
เสื้อไป
ได้ออกทีวีด้วยนะฮะดีนะออกทีวีถ้าออกตู้เย็นจะ
บีบ
แล้วนะมากับ
บีบ การเป็น pacer เสร็จก็ถ่ายรูปรวมกันนี่ครับแก๊ง pacer ทั้งหลาย
one point one kilometers runner, please prepare yourself and uh, move forward to your position at your block. ก็ตอนนี้นะคะ
ปวดหลังหมดแล้วเนี่ย
Elite นะคะ
ใช่
ลงนะฮะ หายใจเข้าย่อลงยืนขึ้นหายใจออกต่อไปเท้าชิดครับผม เราจะก้าวด้านหน้าแบบนี้ซ้าย ถอย ขวาสลับฮะแบบนี้ไปเรื่อย ขวาของนักกีฬาและซ้าย one and two แต่เป็นการก้าว step นิดนึงนะครับ
มาเลยครับสันครับสัญชัยน้ำเขตมาแล้วนะฮะ
Right in front of
เชิญเลยครับตรงนี้ก่อนเลยสวัสดีครับสันครับ มาแล้วครับ
แล้วก็ มิสเตอร์คิม
อาจจะดีกว่าเดิมแล้วก็ดีกว่าทางคุณสัญชัย
โอ้ยบัฟเฉยเลย เอออ่ะแล้วคุณสัญชัยเราว่ายังไง Please show yourself at the starting point. Now all elite is taking picture, <laughs> but you're not here, so please Mister Simon Matoni อาสาผู้บริหารนะคะ โอเคค่ะ
ตอนนี้อยู่ในบล็อกแล้วนะครับ ยังไม่ปล่อยตัว เหลืออีกประมาณ
ค่ะ
สิบ นาที สิบ นาที
จากบริษัทโอซูก้าฟาร์มาประมาณ สี่ นาที
อ่านะครับตอนนี้เลยคนใครยังไม่จับนาฬิกานะครับจับ จี พี เอส ได้เลยนะครับ จริงๆเรามีนักวิ่ง elite ขาแรกของเรานะครูขมก็มาแล้วนะฮะหมูน้อยนะครับคุณนะสุขชาติก็อยู่เช่นเดียวกันนะครับพี่ขมวันนี้เท่าไหร่ดีฮะ
Three,
สองหนึ่ง let's
ปล่อยตัวแล้วนะครับปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้ว เร็วๆไปเปล่า เราต้องประคองดิ
นี่คือบล็อก elite และบล็อก A ครับ
แซงไปเลยนะแซงไปเลย
เฮ้
ปล่อยตัวแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด เค Pocari Sweat มืดแล้วพอแล้ว ตอนนี้มืดแล้วในสนามราชมัง ก็วนรอบราชมังไปรอบหนึ่ง ไม่ถึงรอบหรอกครึ่งรอบ ก็วนกำลังจะออกถนนรามคำแหง ข้างหน้าเรา โอ้ช่วงนี้เป็น อยู่หน้ารามนะครับ
น้ำซ้ายน้ำซ้าย
หน้ามอรามมีน้ำนะครับมีน้ำนะ
คนลีฝั่งซ้ายครับ
อ่า Pocari Pocari อ่าเอาโอเคไป ไม่ไม่ยัง อยู่ตรงหน้ารามมีน้ำครับ ยังไม่ถึงสองกิโลเนาะ
ใช่
ยังยัง
เกือบแล้วเกือบแล้วก็สองโลแล้วอ่ะ
นี่ครับ ซี โอ X Real เราไปแล้วครับ น่าจะชั่วโมงสี่สิบห้าครับ ยังอยู่ยังอยู่
บอกว่าที่เหลือเดินความสุขที่เด็ด
ตอนนี้เรา เลี้ยวมาหลังรามแล้วนะครับ ผ่านไปกี่กิโลแล้วเนี่ย อ่า Pacer ลืมกดนาฬิกา คนคือคนอื่นกดผมไม่ได้กด ตอนนี้เราเข้าสู่เส้นหลังรามนะครับ ลืมลืมกดนาฬิกาตอนออกตัว มากดตอนอยู่หลังราม ระยะน่าจะขาด ตัว Pacer คนอื่นนะครับ หลังราม จุดนี้กำลังจะเข้าห้ากิโลนะครับข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามแยกนะครับ อ้าวเหรอ จะหกจะหกแล้วครับ สะพานข้ามแยกข้ามแยก ไปกรุงเทพกีฬาหกพอดีครับตรงนี้หกหกหก เป็นสะพาน หนึ่งครับ แล้วน่าจะมีสะพานลอยอีก สะพานไหนข้ามแยกอีก นะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นลงอุโมงค์แล้วนะครับ อุโมงค์ลอด แถวนี้กรุงเทพกีฬา อุโมงค์เราก็จะมีช่างภาพ
มีช่างภาพครับซ้ายขวาเลย
ฮาร์ฟน่าจะมานะครับเป็นรถนำขบวนนะ
ในเรากิโลที่เก้าเนาะ
อ่าเรากิโลที่เก้า
ฝั่งนู้นมาแล้วหนึ่งคน
ชื่ออะไร อาซิมาเซ่
คินดูคินดู
คินดูอ่ะ
น่าจะคินดู
หลังผ่านไปสิบกิโล
ใกล้กับตัวแล้วด้วยนะ ตัวที่สองตัว
สิบสองสิบโลสิบโล ผ่านไปสิบแล้วครับ ขึ้นสะพาน
เก้าแปด เก้าเก้า เก้าดิ
ฮะ
ของผมเก้า
มาทันแล้วโอ้โห พี่ตีบอก วิ่งทำไมร้อนขนาดนี้ ร้อน
บอกสั้น
เป็นไงพี่ตีมาจากบล็อกสาม
โอ้โหร้อนมาก
เร่งเร่งไหมพี่หรือมาเรื่อยๆ
ๆเร่งนิดหน่อย
ไม่นิดอะพี่
โอเคพี่ไปสู้
ๆไปเกาะไปนี่แหละ
ตอนแรกนึกว่าใครใส่เสื้อเนี่ย ผ่านไปสิบเอ็ดโลกว่าแล้ว เรากำลังจะเข้ายูเทิร์นใต้สะพาน
ความเย็น รู้สึกได้ถึงความเย็นตรงนี้
เออเย็นเย็นเย็น
เย็นหน่อย
เป็นจุดเดียวที่เรา enjoy
กลับตัว ใกล้ๆถนนกาญจนา
มีเพลงกลับตัวไหมพี่
กลับตัวก็ไม่ได้จะไปออกไปไม่ถึง
สองชั่วโมงครึ่ง
วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วง
เออเพลงเข้าไปดี หัวใจยังปวด ที่จริงเราก็ไม่ได้ห่างไกลขนาดนั้นนะ
เหรอ
เดี๋ยวนะพี่ไม่กี่เมตร
ข้ามถนน
เออกระโดดข้าม
เนี่ยพี่ตีดูดิใครชวนคุยพี่ตี ลุม อันนี้ครับ Pacer สองชั่วโมงเหมือนไปอาบน้ำมากันแล้วนะครับ ไปอาบน้ำมาชัดๆเนี่ย ดูพี่ตีก็เหมือนไปอาบน้ำมาเลยครับ
กำลังจะถึงสะพานข้างหน้าเลย
มีกล้องนะพี่ตี มีน้ำนะ
ดีพี่ตีพี่สนเออกูเห็นอยู่
สิบสองแล้วของพี่ของพี่สิบสอง
โอเคได้ครับผม เรือครับ
Pocari sweat สดชื่น แตงโมกล้วยมีนะครับมีแตงโมมีกล้วยอุ้ยโทษครับ อยู่ไกลกันไป ลืมเช็ดกล้องว่ะ
สองศูนย์โอ้ นี่ครับแมนยู
มีกล้องครับ
แมนยูครับแมนยู
เชลซีสิ
ไม่เอาเชลซีอะไร
ขึ้นอุโมงค์แล้วครับ ไม่ได้เช็ดกล้อง กี่กิโลครับ Pacer เราเราเหลือกี่กิโลครับตอนนี้
สองโล
ประมาณสองสองโลนิดๆเนาะ pace เป้าหมายโอเคอยู่เนาะ
เร็วห้าสามเก้าไปครับ
โอเคไปไป
ลูกค้าเราเยอะไหม
จะมีแต่คำว่าสู้ สู้สู้สู้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าเหลือเหลือขยับแซง
สะพาน
ตอนนี้เรามาถึงหน้าราชมังแล้วนะครับ เข้ามาแล้วครับ กิโลสุดท้ายแล้ว
กิโลสุดท้าย
สองสามร้อยเมตร
สองสามร้อยเมตร
ดูกล้องพี่ดิ มัว
ครับ
มัวทุกกล้อง
ไปไปไปครับ
มัวแล้วกล้องมัว
ครับสองมาแล้ว
น่ารักแพรรี่สู้ๆแพรรี่สู้ๆ นะครับ Pacer มาแล้วครับ เวลาน่าจะเป๊ะนะครับ ใกล้เข้าเส้นชัยแล้ว
ไปครับแซงเลยครับ
แซงเลยนะครับ ไปเลย sub สองแซงเลย ก็ไปขวา
ตอนนี้
เฮ้ยของเราอยู่นี่ครับ ครับ
เก้าสิบนาทีนะครับของสิบกิโล
ทำไมเกินพี่อ่ะ
มาแล้วนะฮะ
นี่ครับ
ชั่วโมงครึ่งครับ Pacer
สองชั่วโมง
แล้วก็มี Pacer สองชั่วโมงด้วย รายการ รายการมาตามนัดนะฮะ
ทำไมเอิร์ธอยู่ไหนวะ
ทันไหม
มาตามเวลา
เอิร์ธอยู่ไหน
เยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีครับ
นี่นะฮะ
ฮะ นี่เหรอ
ขอให้คุณวิ่ง
บังหรือเปล่า
เอ่อสิบกิโลหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับตอนนี้ยังมืดอยู่ก็แสดงว่า
เอิร์ธเขาถ่ายรูปอยู่ ก็ตอนนี้เข้าเส้นชัยมาเรียบร้อยนะครับ Pacer สองชั่วโมง ฮะสองชั่วโมงครับเวลา
ทุกท่านคะเดี๋ยวรับอาหาร
เออเท่าไหร่
เวลาวิ
แล้วไหลเข้าไปเลยนะคะเราจะมี
หนึ่งห้าเก้าสี่แปดนาฬิกากู
เออแต่นาฬิกาหน้าปัด
เป็นโซนไว้
สอง สองหนึ่งศูนย์
ชิวๆพักคอย
สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งเท่าไหร่
เออ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
แล้วก็ชิดแชทกันนะคะก็เชิญ
เออโชว์อะไร
จุดคัดแยกขยะ
โอเคครับ
ที่ก็
เข้ามาแล้ว
ดูแลความสะอาดในพื้นที่ที่เรามาใช้ในตอนนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าครั้งหน้าเราจะได้มีโอกาสได้มาใช้ที่นี่อีก
สุดยอดครับสุดยอดเก่งมากครับเก่งมาก
เข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมครับรับตามโปรได้เลยนะครับรับเหรียญเหรียญเนี่ยจะมีแบ่งแถวชัดเจนนะครับแล้วก็ใครระยะยี่สิบกิโลนะครับรับ
เก่งมาก เก่งมากพี่ เก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก เก่งมากนะ เก่งมากครับ
finisher รับคูปองอาหารนะครับซึ่งคูปองอาหารของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่คูปองนะครับจะเป็นคูปองอาหารคาวสอง
เข้ามานะครับ เก่งมากพี่เก่งมาก
อาหารหวานหนึ่งแล้วก็ไอศครีมหนึ่งนะครับ
เก่งมากเก่งมาก
ใช่แล้วครับ
เก่งมากครับเก่งมาก
แล้วก็อย่าลืมรับ Apple
<laughs>
I
See Apple
เก่งมากพี่
ด้วย
สุดยอด
I have Apple
I have a pen.
สุดยอด
I Apple pen.
สุดยอด พี่ พี่ตีพี่ตีฉีกเป็นไงพี่ตีฉีกอ่ะ เฮ้ยสุดยอดเลยฉีก
คิดแล้วว่าชั่วโมงห้าห้า
บอกให้ฉีกตั้งแต่สิบกิโล
แค่นี้พอแล้ว ว่าแล้ว
อ่ะ
เอ้า
เรื่องการ
เย
เรานะครับโซนใหญ่นะครับอยู่ตรงเอ็กซ์โปนะครับ
้
บริเวณราชมังคลาครับพี่พี่เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาได้รับรางวัลแล้ว
นี่ครับ กล้อง
กด
มัวมากเลย
ตัวเองนะครับแล้วก็ไปรายงานตัวได้เลยเมื่อครู่นี้พี่แทนเดี๋ยวจะไป
เออ รับเหรียญมาแล้วครับ
ประกาศรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองรางวัลนะครับโดยประมาณนะครับก็
สวัสดีครับน้องบิว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาวิ่งโพคาริระยะไหนครับ
ห้าโลค่ะ
ห้ากิโลเนาะเป็นไงตามเป้าไหม
อ่า
หรือว่าวิ่งชมบรรยากาศเฉย
<laughs> ไม่ตามเป้าค่ะ ตอนแรกตั้งตั้งใจไว้แบบว่าดีกว่านี้นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ๆแล้วเป็นไงวันนี้สภาพอากาศกับเส้นทางวิ่ง
เพราะว่าเมื่อวานฝนตกก็เลยรู้สึกว่าวันนี้โอเคขึ้น
อ่า
แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีฝุ่นเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับผมก็
โดยรวมก็สนุกดีค่ะ ชอบ ได้เจอคนเยอะ
เอ้ยโอ้โหแซง
เคยมาวิ่งงานโพคาริก่อนหน้านี้ไหมปีก่อนอ๋อ
ไม่เคยค่ะแล้วก็เป็นรูทนี้ครั้งแรก
วันนี้ก็
อ๋อครั้งแรก
ด้วยที่แบบมาแถวราม
มีหลายๆคนนะมาเชียร์เพื่อนๆรอรับเพื่อนๆอยู่นะฮะ
แล้ว งานต่อไปมีสมัครไว้หรือยัง
งานต่อไปไป
การพาทีมทุกคน
อามิโนค่ะเจอกันได้
อ๋ออามิโน ระยะ
สิบโลค่ะ
โอ้สิบกิโล
คนนะวันนี้
สู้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 
ห้าเหลือคน
สุดท้ายน้องบิวฝากช่องทางติดตามเป็นไอจีก็ได้ครับ
ได้ค่ะ ของบิว ไอ จี บี อี เอ ยู ที ที นะคะ underscore
ขอบคุณพี่การด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แรงแรงคนเลย
อ๋อ เข้าแถวครับเข้าแถวรอไก่กรอบไก่กรอบป้าแก้วเขาบอกอร่อย ยอมเข้าแถวกันหน่อย
พี่เอาให้ผมด้วยเลย
รอดูรอดูรอดูว่าจะเป็นยังไง
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เส้นชัยนะครับ
กรอบป้าแก้วครับนี่ครับ
ไม่แน่ใจว่าหลายคนที่
กินไก่อีกแล้ว กันก็ได้ สวัสดีครับพี่พิม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เดช
พ์วันนี้วิ่ง Pocari Sweat
ใช่ระยะ สิบเคค่ะ
ระยะ สิบเค พูดถึงเส้นทางกับบรรยากาศวันนี้หน่อยครับ
วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะแล้วก็อากาศเป็นใจมาก
กูรู้บ้างไม่รู้บ้างเข้ามาแล้วเท่มากครับพี่
นึกว่าจะร้อนเมื่อวานอยู่ๆวันนี้ก็อากาศดีขึ้นมาก
ยอดเยี่ยมครับ
ฝุ่นก็หายเนาะ
ฝุ่นก็หายค่ะ
ผมชอบการแต่งตัวพี่วันนี้นะ
แล้วเวลาตามเป้าไหมครับวันนี้
ก็
ชอบ ผมเป็นเลียนแบบ
เอ่อดีกว่าเป้าที่ตั้งไว้นิดนึง
สิบกิโลเนาะ
ใช
สิบกิ่ โลเวลาเวลาเท่าไหร่นะครับ
จริงๆว่าจะวิ่งเขตเจ็ดเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าจบที่ หกสิบเจ็ด นาที
อ๋อเก่งมากเลยครับ
ค่
พี่โกไต
แล้ว
ะ
สู้ๆนะครับเก่งมากครับลูกศิษย์
งานเร็วๆนี้พี่พิมพ์ลง trail หรือลงงานถนนวันนี้
เจอกันอะมิโนไวทัล
โกแตงสุดยอดทุกคน
อ๋ออะมิโน
ค่ะเดือนหน้า
สิบ เค
ใช่เหมือนเดิม
สุดท้ายให้พี่พิมพ์ฝากช่องทางติดตามครับ
พิมพ์สุภางพิมพ์ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ได้
ะ
นะครับที่
สัญญาเป็นสัญญาตอนเวลารอรับได้เลย
พี่ตรงกลางเลยโคตรเท่พี่พี่ตรงกลางเลยครับ
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับสู้ๆครับ นิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสู้ๆ นิดเดียวครับนิดเดียวสู้ๆสู้ๆ เออด่าเลย รอรับได้เลยไข่ของกิฟเพน สัญญาเป็นสัญญารอ นับช้าๆ เอ็น ไปไปพี่
และนี่คือนักวิ่งคนสุดท้ายของ Pocari Sweat Run Thailand สองพันยี่สิบหก ครับ ขอเสียงปรบมือด้วย สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานชาวครับขอบคุณทางด้านของ Pacer Medical นะครับขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจครับทุกคนปีนี้สุดยอดมาก เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับสำหรับรอบนี้
หมดแล้ว
นะครับ Body Water ฉีดร่างกายให้รู้สึกดีครับโรงพยาบาลสมิติเวชครับ ประกันอุบัติเหตุ Prudential นะครับ
ตอนนี้งานเราก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนักวิ่งรับประทานอาหารแยกย้ายถ่ายรูปกันก็แยกย้ายแยกย้ายกันครับ